บอกเลยว่ารักหมดใจกับน้องน้ำยาทำความสะอาดอเนกประสงค์เคเนเจอร์ตอนแรกก็ไม่เชื่อหรอกว่าจะทำความสะอาดอะไรได้จริง แต่พอได้ลองใช้นี่ทึ่งกับประสิทธิภาพของน้องมากๆเลย เพราะเพียงแค่ฉีดกลิ่นก็หอมฟุ้งไปทั่วไม่ฉุนไม่แสบจมูก จะบอกว่าให้ความรู้สึกเหมือน feel ฉีดน้ำหอมปรับอากาศแต่ว่าไม่ฉุนขนาดนั้น คือกลิ่นน้องให้ความรู้สึกเหมือนยืนอยู่กลางไร่ชาเย็นๆเลยล่ะเพื่อนๆ คือน้องให้กลิ่นหอมสดชื่นไม่เวียนหัว กลิ่นหอมอ่อนๆที่พัดมาตามสายลมทำให้เราทำความสะอาดบ้านได้อย่างไม่เหน็ดเหนื่อย คลิปที่แล้วเราก็ลองกับเครื่องครัวไปแล้ว ทีนี้เราก็สงสัยว่านอกจากเครื่องครัวที่เป็นโลหะแล้ว มันจะมาใช้กับผ้าหรือพื้นปูนได้ไหมเอ่ย เมื่อสงสัยก็ต้องมีการพิสูจน์ใช่ไหมล่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้เหมือนเราก็ตามมาดูให้จบคลิปนะคะ ว่าน้องทำได้ดีหรือเปล่า เรื่องคุณสมบัติและส่วนผสมของน้องเพื่อนๆก็สามารถกดดูรายละเอียดในตะกร้าล่างคลิปได้เลยนะคะ เราจะไม่เอามาบรรยายในคลิปนี้เพราะว่าคลิปที่แล้วเราบรรยายไปแล้ว คลิปนี้เราก็จะมาใช้ให้ดูว่าระหว่างวัตถุที่เป็นผ้ากับพื้นปูนน้องสามารถทำความสะอาดได้ดีหรือเปล่า ก่อนอื่นก็ฉีดน้องทิ้งไว้ 5-10 นาทีนะคะ เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดในการทำงานของน้อง จริงๆเราอยากเอาน้องไปฉีดทำความสะอาดโซฟามาก เพราะว่าน้องมีกลิ่นหอม แต่เราไม่กล้าเสี่ยงกลัวพื้นผิวโซฟาจะพัง ก็เลยมาลองกับโซฟาผ้าหน้าบ้านก่อน เพราะตัวนี้ก็คือวางไว้ตากแดดตากฝนตากลมตากฝุ่นสารพัดตากอยู่ข้างนอกบ้าน ถ้าจะพังก็คือไม่เสียดายแล้วล่ะ หลังจากฉีดทิ้งไว้เราก็เริ่มด้วยการเอาน้ำมาราดก่อนเลยจ้า แค่ราดน้ำเพื่อนๆเห็นไหมว่าสิ่งสกปรกก็ออกมากองกันอยู่ตรงนี้เรายังไม่ทันได้ขัดเลย แค่ราดน้ำก็ทำให้รู้แล้วว่าน้องทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกจริงๆ ขี้ฝุ่นที่สกปรกที่ติดอยู่ที่โซฟาไหลออกมากองรวมกันโดยที่เราไม่ต้องขัดเลย ถ้าเพื่อนๆคิดว่าแค่ฝุ่นแค่เอาน้ำราดก็ออก ไม่ใช่เลยจ้า โซฟาเรารับศึกหนักมาก ทั้งฉี่น้องหมาทั้งอึน้องหมาที่น้องหมาแอบไปฉี่แอบไปอึใส่ไว้ ทั้งขี้จิ้งจกทั้งเศษฝุ่นใบไม้สารพัดเพราะอยู่หน้าบ้านแล้วหน้าบ้านไม่มีกระจกหรืออะไรกั้นเลย เป็นวางกลางแบบ outdoor แบบแดดส่องลมพัดใส่ลมฝนตกใส่สารพัด ปรากฏว่าน้องเอาอยู่ค่ะสะอาดจริงๆ ใช้แรงขัดเพียงแค่นิดหน่อย น้องก็สะอาดกริบเลย หลังจากทำความสะอาดโซฟาเสร็จเราก็มาขัดพื้นกันต่อ เราแค่อยากลองดูว่าน้องจะทำความสะอาดได้ออกหรือเปล่า ปรากฏว่าถูแค่นิดเดียวคราบสกปรกก็ออกมาแบบนี้เลยค่ะ ประเด็นคือมันไม่เหม็น มันไม่ฉุน มันไม่มึนหัว มันไม่แสบมือ คือมันดีต่อใจและดีต่อร่างกายของเรา ถ้าเพื่อนๆอยากลองก็กดสั่งในตะกร้าได้เลยนะคะ ของแบบนี้ไม่ลองไม่รู้ พูดไปก็ไม่รู้ ต้องซื้อไปลองเองค่ะ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น ทำความสะอาดบ้านยังไงให้ห่างไกลสารเคมี ก็ต้องน้องคนนี้เลย เพราะเขาทำจากสารสกัดที่เป็นออร์แกนิกมาจากธรรมชาติล้วนๆ ทำความสะอาดได้หลายพื้นผิว ไม่ว่าจะเป็นคราบสนิมก๊อกน้ำ คราบกระจก คราบผิวกระเบื้อง คราบเหลืองในโถส้วม คราบน้ำมันจากการทำอาหาร สิ่งสกปรกบนพรมและโซฟา และอื่นๆอีกมากมาย ลองเลยแล้วจะรัก มาปกป้องที่นอนแสนรัก ให้มีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น ด้วยผ้ายางปูที่นอนกันน้ำ กันชื้น กันฝุ่น กันฉี่ กันสกปรกสารพัดกันจ้า บ้านไหนมีสัตว์เลี้ยง บ้านไหนมีเด็กอ่อน ต้องมีติดบ้านติดที่นอนไว้เลย ไม่งั้นได้เปลี่ยนที่นอนทุกปีหรือ 2 ปีแน่นอน ที่สำคัญกลิ่นนี่คงโชยมากๆ เสียสุขภาพจิตน่าดู เพราะไม่ว่าฉี่เด็กหรือฉี่สัตว์เลี้ยง ก็จะเข้าไปหมักหมมสะสมอยู่ในที่นอนและก่อให้เกิดเชื้อโรคต่างๆ อีกทั้งไรฝุ่น สัตว์เล็กสัตว์น้อยที่จะมาแอบแฝงอยู่ในที่นอนของเรา ทำให้เกิดเป็นโรคผิวหนังหรือภูมิแพ้ได้ กันไว้ก่อนดีกว่าแก้ ด้วยการปูน้องผ้ายางกันชื้นตัวนี้ก่อนที่เราจะปูผ้าปูที่นอนของเรา เพียงแค่เท่านี้ที่นอนของเราก็จะปราศจากโรคและก็สะอาด มีอายุการใช้งานได้อีกนานหลายปี สนใจก็กดสั่งในตะกร้าได้เลยนะคะ มีให้เลือกหลายสีหลายไซส์ หลายขนาดหลายราคาเลยจ้า มีทั้งที่แบบเนื้อแข็งเนื้อบางเนื้อหนาเนื้อนุ่ม เพื่อนๆอ่านรายละเอียดให้ดีก่อนทำการสั่งซื้อนะคะ จะได้ของไปตามที่เราต้องการ ไม่อยากเสียเงินซื้อที่นอนใหม่บ่อยๆ ก็จัดเลยนะคะ คุ้มมากจ้า ราคานิดเดียวเอง ใช้งานได้นานหลายปีเลย ตั้งแต่เลี้ยงสัตว์ก็ใช้มาตลอด ดูที่นอนเราสิ 5 ปีแล้วก็ยังใหม่กริบเลย ในคลิปก็จะเห็นว่ามีร่องรอยการฉี่อยู่ ใช่แล้วจ้า เพราะว่าผืนเก่าขาดยังไม่ทันได้เปลี่ยน ไอ้เจ้าหมามันก็ละเลงซะแล้ว ลงตรงจุดพอดี